ไอสัตว์มึงคิดว่าเก่งเหรอวะ
เออถือว่าเขาเข้ามาอยู่วะ มึงคิดว่าไม้มึงแรงแค่ไหนวะกูถามจริง
ก็มาเลยมา
มาดิ มาดิเออ
เอา เอาไอ้
ก็เอา
เอา
ไม่หาย
คือนั้นอ่ะ
คิดว่าไม้มึงแรงขนาดไหนมึงอยากโดนไม้ตีที่หัวว่ะไม่เป็นนั่นแหละ
มึงคิดว่าสลับ ก็มาดิสัตว์เอาเลยไป
มาดิวะไอ้สัสมา ไป
เยอะ
เอามาดิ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 โอ้ยหลุดหลุดหลุดมา ก็มาดิก็มาดิอุ้ยอุ้ยหลบหลบกันแล้ววะอุ้ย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 ไม้ มึงไม้มึงโหดอ่ะไม้มึงโหดเหรอ ฮะ มึงคิดว่าอุ้ย ไอ้สัส ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม้เข้าหัวเจียวจ้ามึงแน่เหรอฝั่งนู้นเหรอฮะ จักเจอฮะ
ก็อยู่แล้วมาเนี่ยก็มาดิครับมาสัตว์คิดว่าเก่งอ่ะ
มาดิวะ มา มึงก็มาดิวะกูเปิดด้วย มา มาดิเอา แหละ ลอย ลอยแล้วลอย
เอ้ยบ้างว่ะเจอโรงเรียนมึงอ่ะเจอโรงเรียนกูอ่ะ
ถือว่าอ่อนให้แล้ว นะ
มึงคิดว่ามึงใส่สูงเฟี้ยวเหรอไอ้สัตว์
มามึงจะเอาก็ล่ะมึงก็มาดิมึงก็เปิดมาก็นั่นแหละ มึงวิ่งมามึงก็วิ่งมาเออมึงวิ่งมามึงวิ่งดิ เอ๊ะ
มาเด้
คิดว่ามึง ได้แค่ไหนวะเฮ้ย ฮะ
ดิเอาเด้ไอ้
ไม้มือไม่ตี ไม้มือไม่ตีดิมาเด้มาเด้
อุ้ย
มึงแน่เหรอมึงคิดว่ามึงแน่เหรอมึงคิดว่ามึงแน่เหรอวะฮะ เดี๋ยวไม้มือไม่ตีไอ้ว่าไอ้เตะเอาเหรอ โอเคเอาไหนต่อวะมา
เอ็มมีอะไรบ้างนะ
มีสามอย่างกดเป็นแค่นั้นนะ เอากดเติมที่หลังเนี่ยไอ้ไม้สีเหลืองนะ
เหลือมาที่แล้ว
เออไอ้ไม้ฟู
เฮ้ย มากูใช้กระบอกตำรวจอะ
มาดิมาดิ
กลับบ้านไปครับ
มาดิครับ
ผมคือตำรวจครับคุณต้องกลับบ้านไปครับผมตำรวจนะครับ
นะครับ ผมไม่อยากกลับอ่ะคุณมีอะไรกับผมปะล่ะ ฮะ
มีดีครับมา
มาดิ
ไม่ไหวแล้ว
ผมอยากคุย
ประชาชนคุณกลับบ้านไปครับ
ผมไม่อยากกลับอ่ะมีอะไร
กลับบ้านไป
ปะล่ะฮะมีอะไรปะล่ะอุ้ยมีอะไรปะล่ะ
อุ้ย อุ้ย
มีอะไรเหรอคุณมีอะไรผมบอกคุณมีอะไรบอกคุณมีอะไรผมตีตูดแม่ง
ถึงเวลาแล้วสินะ ที่เราจะแตกหักกันอีกครั้ง
อยาก เออแค่นั้นแหละ
ก็มาดิมึงคิดว่าเฟี้ยวเหรอไอ้สัส
มาดิ พอตัววะมาดิวะ ที่ว่าไม้เบสมึงกูเข้าไปทำไมโอ้โหลอย ลอยแล้วรอบโอ้ ลอยลอย โอ้โหลอย ไปเบสมึงนี่มีไปกระทา โอ้โหลอย
เฮ้ย
อะไรมาใหม่
ไม่ได้
เสียวายเลยแล้วมาดิ พูดเดี๋ยววะ อยากโดนไม้ที่หน้าเอาไปกันนั่นแหละ อุ้ย
เหมือนที่หน้าเหรอที่หน้า
อุ้ย มาดิสับไปทีนึงสับอุ้ยหลุดหลุดอุ้ยอุ้ยลบลบอุ้ย สับไปทีสับไปทีสับไปทีสับดิสับดิโอ้ยมาดิ มาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลอด
อืม อืม
อุ้ยมาดิมาดิสับอุ้ย
อืม
ไม่ใช่ไม้คนแรงไม้คนแรงอุ้ยมาดิ
อืม ปีแตก
รู้จักปะมาดินี่มาดิครับก็มาดิก็มาดิ ก็ลุกขึ้นมาก็ลุกขึ้นมาขึ้นมาก็มาขึ้นมา แอนมา ไม่แล้วเราต่อยมามาดิ
กูแก้แค้นมึง
มองหน้ามองเชิงก่อนมองเชิงก่อนเชิงซ้ายขวาหลบหลบซ้ายอุ้ยโดนดิ
วิ่งมาเลย
อุ้ย อุ้ยโอ้
มองหน้าเหรอมองหน้าเหรอมองหน้าเหรอไอ้สัตว์คิดว่า
ไม่ได้สวนเลยเฮ้ย
เฟี้ยว เฟี้ยวเหรอสามทีก็ลวงได้
ไม่ได้
อือ
ฮะ
เฮ้ย
จับปะจับไม่ดีอ่ะ อุ้ยเกือบโดนหัว มาดิอุ้ยอุ้ย ลงก่อนลงก่อนลงก่อนมาดิมาดิก็มาดิก็มาก็มาก็อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เน้นที่หัว
อุ้ย เด่นเหรอเอาดิ
เน้นที่หัว
เด่นที่หน้าด้วยอ๋อ
เน้นที่หัว
เว้ย
เน้นที่หัว
อุ้ย
อืม
ไอ้เหี้ยลอย
อืม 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 อืม
โอ้ยตัวกูเด้งได้
อืม
เออ
เว้ยหมดอะ
ลอยเฮีย
ต้องเปลี่ยน แต่กูใช้กระบองตำรวจไล่ฟาดมึง
กูเป็นบอลมา
มา
ไหนวะไหนวะมาเด้มาเด้
อยู่ไหน
เนี่ย
มาใครแข่งแข่งกว่ากัน ย่า
ปาก่อนได้เปรียบปาก่อนได้เปรียบ ปาก่อนได้เปรียบ ปาก่อนได้เปรียบ
มาละ
ปาก่อนได้เปรียบรู้จักอ่ะ
ทำงานด้วยไอ้เหี้ย
รู้จักอ่ะรู้จักอ่ะ
ไหนอยู่ไหน
ไหนอยู่กลางหนามเลยมาดิ แต่จริงก็ลุกขึ้นมาฟาดเลยมาดิมาดิเดี๋ยวนะมาดิมาดิชี้หน้าให้ได้ชี้หน้าให้ได้มาดิ มาดิเปลี่ยนอาวุธเหรอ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 
หนีอะ
เปลี่ยนอาวุธเหรอฮะ
อาวุธเลยดิ
ไอ้เหี้ยอุ้ยโดนอื้อ
อือ อือ
อื้ออื้อ ลุกขึ้นมามึงขึ้นมาเลยอื้ออื้อมาเลยมาเลย
เย้
ตึกแล้วเราอยู่ในนาน ไปปรับก่อนที่หยุดตกเลย เราจะท่วมสนามแล้วเนี่ย เป๋
กูมากูใช้แฉลงด้วย
มา
เดี๋ยวเพิ่งแฉลงให้ก่อน
แรงวะอะไร จะแรงคืออะไรฮะ ลอยลอย ลอยไปเลย มา
มา
เราก็ตีกันจนเช้าแล้วนะไม่คิดจะพักเลยอ่ะพักก่อนสิ มา
ตอนสุดท้ายแล้ว
อะไร
อันนี้คือรอบตัดสิน
มาเดี๋ยวอยู่คนละฝั่งอ่ะฝนแม่งก็ไม่หยุดตกนะ
นี่คือรอบตัดสินแล้วสินะ เอาละ ได้เวลาแล้ว
เราก็ตีกันจนตั้งแต่เมื่อจนเช้าเลยนะ ฝนแม่งก็จะไม่หยุดตกสักทีนะจริงๆ มา
มึงชี้หน้าใครวะ
มีแล้วล่ะเนี่ย
มีเลยกูวิ่งมาเนี่ย
มาดิวิ่งมาดิวิ่งมาดิ มาอุ้ย
<laughs> วิ่งมาแล้วทำไม
ไอ
เหร้อ
มาแรงเกิน แรงเกิน เดี๋ยวอ่อนให้จังหวะแค่นั้นแหละโอ้โหไปพูดจาด้วยมาดิ
ไม่พูด ไม่พูดจาทำเพลง
ไม่ต้องพูดจาหลบก่อนอีกทีโดยการสเต็ปอะไรอุ้ยโดนอีก ฟาดที่หัวอุ้ย ไอ้ที่หัวแตกโอ้โห
เน้น ไปที่หัวเล่นไปที่หัวเล่นไปที่หัวเล่นไปที่หัวเหรอ
ลอยล่อง
เล่นไปที่หัวไอ้สัตว์
ลอยเลย
กูใช้ประแจตีมึงด้วย
อะไรอะพูดแล้วพูดแล้ว ประแจเหรอเอาดิเอาดิ ประแจเหรอประแจสู้หมัดเหรอวะ ฮะฮะ แจสู้หมัดเหรอวะ ประแจเหรอประแจเหรอสี่สับ อุ้ยหลุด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  ประแจสู้หมัดเหรอจริง หลบสับเข้าไปผลักไปทีนึงสับสับ เอ้ยประแจฟาดใครเฮ้ยประแจฟาดใครวะฮะมึงคิดว่ามึงเป็นไอ้นี่เหรออะไรวะชื่ออะไรวะ มันชื่ออะไรวะถือประแจไอ้เว็บ
นะไม่ใช่เหรอ
ชื่ออะไรวะ ไอ้ฆาตกรอะ
ใครอะ
ชื่อแล้วที่มันถือประแจฟาดอะ
ไมเคิลเหรอวะ
เออมันเป็นไมเคิลเหรอวะ ไอ้
มาสิ
อุ้ย
มาสิ
อุ้ย มาดิ กูตีไม่เข้าเลยเหรอ ตายทันทีเถอะตายทีเถอะจะบอกกูบัตรนี่กูบัตรเปล่าด้วยน่ะ
มาไปสู้ไอ้แจ
โอ้โห
ตัดฟันแม่ง
มาแต่ มาแล้ว
อืม
มาสลับกูมาแล้ว สลับกูมาแล้วสับสับสับ
โอ้ย
มาดิวะ อะไรอะพัก ชนะว่ะอะไร เจ๊เป๋วิ่งวิ่งเป๋กลับบ้าน
ไหน
ไอ้ดูอยู่เป๋ เป๋จัดจัด เออเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย เอ้ย เอ้ย
อือ
เออจะตายจะตายโอ้
อือ โดนแน่นอนอีฆ่ากูฆ่ามึง
โห